ดินสอสีมาจากเชียงใหม่ ก็เลยอยาก represent อาหารเหนือ ที่พูดไปบนเวทีก็เป็นน้ำพริกอีเก๋ค่ะ อาหารชนิดนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จักเพราะว่าเป็นอาหารพื้นเมืองพื้นถิ่นจริงๆ อยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนอาหารท้องถิ่นของเราค่ะ อย่างข้าวเหนียวมะม่วงเนาะก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้ว ต้มยำกุ้งส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากอนุรักษ์เรื่องอาหารตรงนี้ไว้ด้วย เรื่องแบบนี้อะค่ะ มันไม่ใช่แค่การจุดประกายแค่เพียงครั้งเดียวแล้วมันจบ ดินสอสีอยากให้ทุกคนเนี่ยทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำแบบหลากหลายวิธี เมื่อเราจุดประกายเรื่องเรื่องนึงแล้วอะเราอยากให้ทุกคนอะส่งเสริมในเรื่องนี้อยู่กับเรื่องนี้แล้วก็ทำในหลากหลายรูปแบบ แพลตฟอร์มเรามีอยู่แล้ว ทุกอย่างออนไลน์มันไปทั่วโลกอยู่แล้วไปเรียนเดินให้ดีขึ้น ปรับทัศนคติเรื่องภาษาที่เราต้องไปเรียนเพิ่มค่ะ อะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าเราไปเวนอกแล้วเนาะ ทุกอย่างมันต้องพร้อมต้องเป๊ะจริงๆ ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมากเลยค่ะ ที่ support ดินสอสีให้พลังบวก แล้วก็ให้มันเป็นแรงใจรายวันนะคะ มันทำให้เราตื่นมาเรามีรอยยิ้มแบบในทุกๆเช้าของการเริ่มต้นวันใหม่เลย เพราะว่าแม่กระเทยก็จะมีพลังบวก มี I think plus ให้เราเสมอสวัสดีค่ะ พวกเราทีมนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดินสอสีค่ะ พนิดาเขินจินดา นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ นางสาวพรศิริกุลพัวทาค่ะ รองอันดับหนึ่งนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ แคทอาทิติยาเบญจปักษ์ค่ะ รองอันดับสองนางสาวไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพลงขวัญสุกัญญาวงปัญญาดี รองอันดับสามนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งนะคะ นางสาวน้ำหนึ่งแวนเดอร์เวน รองอันดับสี่ นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ดินสอสีค่ะ ขอพูดคุยหน่อยค่ะหลังจากที่ได้รับตำแหน่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ยังพูดได้ว่ายังตัวชาไม่หายค่ะ ยังรู้สึกใช่ไหมนะ รับมงแล้วใช่ไหมนะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาที่จะได้คุยกับตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่ารับรับหลังจากรับตำแหน่งแล้วก็เดินสายขอบคุณสปอนเซอร์เลยออกงานเลยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เราได้มีการแบบ recap กับเพื่อนไหมว่าเฮ้ยมันใช่แล้วใช่ไหมจริงๆแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกเวลาค่ะ
เราคุยกับเพื่อนตลอดเลย
พูดได้ว่าทุกเวลากลับไปถึงห้องก็คุยกับเพื่อนตลอด คนที่เป็นพี่เลี้ยงอะค่ะ เป็นเพื่อนกัน ก็คุยว่าใช่ใช่ไหม แล้วก็เปิดคลิปดู แล้วก็เปิดคลิปดูว่า อ๋อ โอเค moment นี้ moment นี้ เพราะบางทีอะค่ะ บาง moment เราจะลืมไป เพราะหลังจากรับมงตอนประกาศแล้วอะค่ะ หูดับ
อืม
หูดับเลย ทำตัวไม่ถูกเลย ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปหนูจะเดินวน
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าเดินวนทำไม
ใหม่ด้วย
ใช่ แล้วก็หันไป อ้าว น้องการถือมงรออยู่นี่นะ เราก็ต้องกลับเข้า blocking แล้วเราก็ต้องรอรับมงค่ะ
ขอย้อนกลับไปที่ตอนที่จับมือหน่อย เรามีการพูดคุยอะไรกันยังไงบ้างหรือว่าความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เอา <laughs> อ่าให้นิ้งเล่าดีกว่า
<laughs> ไงดี เรียกว่าเรียกว่าเราค่อนข้างที่จะอยู่แก๊งเดียวกันเป็นชาวแก๊งเดียวกันที่เป็นรุ่นพี่ของน้องๆในกองค่ะก็จะเป็นรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์เรียกว่าเป็นคุณแม่ที่คอยช่วยเหลือน้องๆในทีมแล้วเราก็คุยกันอยู่แล้วว่าใครที่เราจะโหวตก็จะมีคำถามในกองคำถามสุดแซ่บของกองก็คือถ้าให้เลือกจับมือจะเลือกใครอ่า แล้วด้วยความที่เราค่อนข้างสนิทและอยู่กับเขาค่ะเราเห็นถึงความสามารถแล้วก็ศักยภาพของเขาทัศนคติที่ค่อนข้างเป็นผู้นำค่ะเราก็เลยโหวตไปว่าอยากจับมือกับดินสอสีค่ะ
อ่า
อ่าแต่พอเรามาสัมภาษณ์คู่กันเราจะบอกว่าถ้าฉันต้องจับมือกับแกฉันต้องขำมากแน่ๆ
คือตอนนั้นมันขำ
พอไปไปถึงจริงๆมันตื้นตันไปหมดมันควรที่จะต้องทำอะไรก่อน
มัน ไม่ เรียกได้ว่านิ้งก็มือเย็น หนูก็มือเปียก
<laughs>
แล้วก็จับมือกัน แล้วก็บีบกันแน่นมากค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้ว
ทั้งเย็นทั้งเปียกเนาะ
ใช่ค่ะแล้วพอตอนที่ประกาศรับรางวัลเนาะ
ใช่
ก็ยังรู้สึกว่าแบบ เอ็ม ที หนึ่งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นหนูไม่ได้ยินอะไรอีกเลยค่ะ คือหูมันดับ ที่ที่ที่ทุกคนบอกว่าเวลาเรารู้สึกดีใจอะค่ะ หูมันจะดับ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆใช่ค่ะ
สัมผัสจากประสบการณ์จริงแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใน moment ที่จับมือกันเรามีการแบบหวั่นๆไหมว่าอาจจะเป็นเราหรืออาจจะไม่ใช่เราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใน moment
เอาจริงๆนะ moment นั้นก็คาดหวังให้เป็นตัวเองอยู่แล้ว
ในในมุมในมุมที่เราจับจับมือยังไงเราก็ต้องคาดหวังว่าเป็นตัวเองอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอผลการตัดสินมันออกมาเป็นแบบนั้นเราก็ยินดีที่จะส่งเพื่อนหรือส่งใครเพราะว่าไม่ว่ายังไงหนึ่งถึงสองยังไงเราก็ได้อยู่ในทีม
ใช่ค่ะ
ที พี เอ็น เหมือนกันค่ะ
อืมแล้ว moment อ่ะในสำหรับเราเราหนึ่งล่ะคิดว่าพี่ดินสอสีสมมงยังไงคะ
ค่ะ
สำหรับนิ้งนะคะเรื่องการตอบคำถามต้องให้เขาค่ะเรื่องก็จะมีความเก่งแต่ละคนก็จะมีความเก่งแล้วก็ความสามารถไม่เหมือนกันค่ะอย่างนิ้งก็จะสาย performance ค่ะสู้แบบเดินสู้เลยยิบตากล้องมาทางไหนเราคือโฟกัสไปเลยโปะโปะโปะใช่ค่ะแต่ว่าดินสอเขาก็จะมีความนิ่งแล้วก็เรียกว่ารอบสามคนเราวัดกันที่สติเนาะ
ใช่
ใครสติดีที่สุดถึงแม้ที่ผ่านมาเราจะไม่มีสติแต่ว่า
วัดที่สติ
<laughs> การตอบคำถามรอบสามคนเราก็มีสติแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาคงเลือกเลือกในแบบทุกอย่างมันคือศูนย์หมดเลยค่ะ set zero หมดเลยแล้วพอไปสามคนแล้วเรามาฟังคำถามแล้วก็มาฟังคำตอบของเพื่อนๆเราอะค่ะในสามคนพี่แคทนิ้งแล้วก็ดินสอสีใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าเขาก็เหมาะสมค่ะเหมาะสมที่จะได้รับมงกุฎนางสาวไทยค่ะ
อืมอวยเต็มที่อ่ะพี่แคทหน่อยค่ะหนึ่งในสามคนที่เราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ตอบคำถาม
ค่ะ
moment นั้นเป็นยังไง
ตอนนั้นรู้สึกสนุกมากๆค่ะ เพราะว่าหูฟังของเรานี่มีแต่เพลงตืด ตอนนั้นตอนนั้นคิดอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
คือฟังคือเราอะก็แอบพยายามฟังนะว่าเขาจะถามคำถามอะไรแต่ไม่ได้ยินจริงๆ ทุกอย่างก็คือแบบตืดตืดตืดดืดดืดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันทำให้สติหลุด ตอนนั้นคือเราเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับกับสิ่งที่เราจะต้องออกไป present หรือออกไปไปตอบคำถามอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เราก็ตอบความเป็นตัวเองอย่างของแคทเนี่ยแคทเป็นสายอาชีพข้าราชการ เราก็อยากจะเขาเรียกว่าอยากจะบอกกับทุกคนว่าเราเป็นแบบเนี้ยแต่เราประกวดนางงามได้ เราก็มี perform ในเรื่องของบุคลิกท่าทางที่เป็นผู้หญิงที่ smart เป็นอะไรเงี้ย เราก็ตอบคำถามแบบนี้ออกไป อยากให้เห็นตัวตนที่เป็นเรามากที่สุดค่ะ
ซึ่งในการประกวดของเราเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ก็ทำทุกรอบแคทให้เต็มสิบทุกรอบค่ะ คือเต็มเต็มถ้ามีเต็มร้อยก็เต็มร้อยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นปีสุดท้ายของแคทแล้ว ก็คือคงจะไม่มีอะไรแบบต้องกักต้องอะไรแล้ว คือทุกวันที่เป็นการเก็บตัว ทุกวันที่เป็นรอบ prelim final หรือทุกวินาทีเนี่ยทำเต็มที่ที่สุด แล้วไม่เคยคิดเสียดายเลยว่าเอ้ยทำไมฉันไม่ทำแบบนั้นทำไมฉันไม่ทำแบบนี้ เพราะทุกเวลาตั้งแต่เดินออกไปเก็บตัวประกวดจนถึงวัน final วันที่รับรางวัลนะคะนั่นคือเต็มที่แล้วค่ะ
ซึ่งเส้นทางการเป็นนางงามของเรา มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป
ใช่ค่ะ
อยากจะ recap ช่วงเวลาที่ยากลำบากกว่าจะมาถึงจุดนี้ยังไงบ้างคะ
คือแคทเป็นคนหนึ่งค่ะที่เรามีความฝันว่าเราอยากจะเป็นนางงาม แล้วแคทต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของแคทเนี่ยไม่ได้มีพี่เลี้ยง ไม่ได้มีใคร support คือที่บ้านเป็นคน support เอง คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายเนี่ยน้องชายเนี่ยไปเรียนแต่งหน้าทำผม เพื่อที่ว่าต้องมาแต่งหน้าให้พี่สาว คือด้วยความที่ว่าเห็นแบบพี่สาวแต่งหน้าทำผมเองหาชุดเอง
ว้าว
ด้วยความที่เห็นพี่ลำบากก็เลยอยากจะมาช่วยเหลือพี่ตรงนี้ ก็เวลาไปงานต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งไปประกวดต่างๆ น้องชายจะเป็นคนดูแลทั้งหมดเลย ก็คือทำเหมือนเป็นเป็นธุรกิจครอบครัว เป็นเป็นครอบครัว แล้วถามว่าความยากลำบากในการมาถึงจุดๆนี้ยากไหม ถือว่ายากค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าโตขึ้นเราจะมาเป็นนางงาม ถ้ารู้ว่าโตขึ้นเป็นนางงามป่านนี้กินนมไปเยอะๆแล้วค่ะ จะได้สูงๆ คือเราก็ไม่รู้ คือไม่มีความคาดการณ์ แค่มีความใฝ่ฝันแค่นั้นค่ะ แต่ว่าเราก็ได้ทลายกำแพงตรงนี้ไปแล้วเราก็มาถึงจุดมาได้มายืนจุดที่เราคาดหวังแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะในชีวิตเส้นทางนางงามค่ะ
โอเคค่ะสำหรับน้องซีค่ะ recap หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างตอนที่ได้เข้าไปอยู่ในทีมแล้วก็เป็นห้าคนสุดท้าย
ค่ะ บอกตามตรงเลยพอ
พอได้ใจ
<laughs> พอเข้าห้าปุ๊บปล่อยค่ะ
อืม
ตามตามเขาเรียกว่าตามสถานการณ์พอเข้าห้าปุ๊บดีใจเกินไปจนตัวเองไม่มีสติอะไรเลยก็คืออะไรไม่รู้สับปะรดเฉยเลยค่ะเพราะว่าได้ยินพี่นิ้งพูดบ่อยๆเป็นเจ้าของเอ่อฟาร์มสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยพอตอบคำถามอ่ะสับปะรดก็สับปะรดมาเออก็รู้สึก complete ค่ะรู้สึกประสบความสำเร็จที่ได้เป็นหนึ่งในทีมนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่ารู้สึกว่าเออเราก็อายุแค่นี้เราสามารถต่อยอดไปได้ไกลอีกแล้วเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆเราไม่หยุดอยู่ตรงนี้หรอกค่ะอืม
ระหว่างการเก็บตัวเป็นยังไงบ้างคะพี่ๆเห็น แบบแววพี่ๆอย่างนี้ไหมแสบๆอะไร
หนูพูดจริงๆนะคะสี่คนเนี้ยคือคนที่หนูเคาะไว้ตั้งแต่แรก
ว้าว
แล้วที่เหลือก็คือ ก็ก็หวังไว้ว่าตัวเองเออหวังไว้ว่าตัวเองจะได้อยู่ในนี้เพราะว่าก็มีพี่ๆเอ่อแฟนๆนางงามนะคะก็เคาะเราทั้งห้าคนมาตลอดแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้เราทั้งห้าคนด้วยค่ะ
เคลมเลยเคลมเลย อืมโอเคค่ะตอนนี้เลยค่ะเป็นไงบ้างคะแบบอยู่ใน top ห้าแล้วแล้วก็ได้มาทำงานจริงแล้วอันนี้
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็บอกว่าพี่ๆเพื่อนๆ น่ารักมากๆ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นทีมนางสาวไทย ทีม ที พี เอ็น แล้วก็ได้แบบ มาเจอพี่ๆที่น่ารักแบบนี้ ใช่ น่ารักกันทุกคน
ลองเมาส์หน่อยว่าใครแสบสุดเห็นมุมแบบนี้น่ารักใช่ไหมแต่ว่าใครแสบอะไรอย่างเงี้ย
ตัวแสบตัวแสบ
หรือว่า
ตัวแสบ
หรือว่าคนถือไม้แสบสุด
no no <laughs> ตัวตัวแสบตัวจี๊ดอะต้องยกให้พี่ดินสอสีกับพี่หนิงใช่ แล้วก็ถ้าถ้าแบบเป็น แล้วแล้วถ้าแบบเป็นติดติดแบบชอบ เกะกะเกะขอให้เป็นน้องเล็กเออน้องเล็กของเราเห็นเล็กๆแต่ไม่ธรรมดานะคะ ใช่ คือแบบเผ็ดแบบเผ็ดเขาเรียกว่าไงอะเผ็ดแบบเนี้ยเผ็ดยกสะโพกอะค่ะใช่เผ็ดแบบยกสะโพกแล้วก็ถ้าถ้ายิงคำไหนมาบางทีตั้งตัวไม่ทันต้องระวังทุกคนคะถ้าเจอน้องน้ำหนึ่งเออระวังตัวไว้ให้ดีนะคะเดี๋ยวยกสะโพกใส่แบบนี้แล้วจบเลยนะเออ
โอ้ประโยคนี้ใช่
เออเนี่ย
แล้วเราเป็นสายไหนล่ะคะ
น่าจะเป็นสายหวานค่ะเออแบบเห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้หวานหวานแต่นิสัยโนหวานค่ะใช่แบบแมนแมนเหมือนผู้ชายเลย
ทีมของเราแข็งแกร่งไหมคะสำหรับเรา
อ่าถ้าถ้าดู ดูจาก informant ตรงนี้ก็แข็งแกร่งโคตรโคตรค่ะเออใช่โคตรโคตรก็คือทุกคนมี character เป็นของตัวเองก็แบบนี่พี่ใหญ่ของเราเลยค่ะก็คือแบบเป็น
ไอ้รอรู้
ค่ะพี่ใหญ่ของเราเนี่ยคือแบบที่สุดแล้วก็คือแบบทุกคนอยากรู้อะไรก็เดินเข้าไปหาพี่ใหญ่ได้พี่ใหญ่ก็แบบให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างแล้วก็พอมาที่นี่คนที่สองก็คือพี่หนิงพี่หนิงนี่ก็ไม่แพ้กันเหมือนกันใช่ก็คือแบบให้กให้คำปรึกษาน้องๆได้ทุกอย่างจริงๆแล้วก็มาที่ หมวดของเรา ใช่ไหมคะผู้กองอ่ามาที่ผู้กองผู้กองเออ
เป็นผู้กองแล้วเป็นผู้กองแล้ว
มามาที่ผู้กองของเราก็รักษา ที่สุดก็คือ เราไปไหนเราไม่กลัวค่ะเออเราเรามีใช่ เออ
คือจะเป็นอย่างนี้ค่ะตัวตัวตัวของแคทเนี่ยเวลาเวลาอยู่กับน้องคือเป็น roommate กันอยู่ที่อยุธยาคือเราจะรู้คือด้วยความที่ว่าเราฝึกเป็นตำรวจอะค่ะทุกการทำอะไรทุกอย่างต้องเร็วมากๆการแต่งหน้าทำผมอาบน้ำทุกอย่างต้องคือตามตามเวลาแบบเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแคทจะเป็นคนตื่นก่อนตื่นก่อนอาบน้ำก่อนทุกอย่างเสร็จไวแล้วก็หันไปหาปุ๊บนี่ยังนอนอยู่เลย แล้วก็บอกว่าน้ำหนึ่งตื่นตื่นเขารีบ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 เขาจะไปกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะตื่นอาบน้ำ
เออพี่แคทกินข้าวก่อนหนูไม่ไปแล้ว
แต่ว่าเราจะเป็นคนคุมเรื่องเวลาเราจะมีระเบียบ
จะเป็นประมาณนี้ ใช่ ใช่
ที่สุดเลยไหม
ก็ถือว่าเป๊ะค่ะไม่ไม่ไม่เคยสายไม่เคยพลาด
อืม แปลว่าปีนี้ทีมอ่ะดีมันจะมีเขาเรียกว่าแต่ละคนจะมีประโยชน์ในแต่ละด้านแต่ละด้านที่จะช่วยส่งเสริมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าหากว่ามองในเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะการสร้างสีสันนี่ต้องยกให้ดินสอสีเป็นคน entertain เพื่อนถ้าเป็นนิ้งเนี่ยก็คือสามารถ train น้องๆในเรื่องของการเดินแบบได้การอะไรเงี้ยคือ performance จะดีส่วนเอ่อ เอ่อน้องไทลื้อของเราอ่าก็จะเป็นสาวที่แบบว่ามีความมั่นใจในตัวเองก็จะมีแบบมีความแบบพี่พี่เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการมีมี skill ในการที่แบบการการตอบคำถามส่วนคนนี้เนี่ยจะเป็นสาย entertain อีกคนหนึ่งที่ว่าใครใครคิดอะไรไม่ออกชอบกินสับปะรดอย่างเดียว ทุกอย่างก็คือ perform ดีค่ะทุกคนจะมีความแตกต่างกัน
ความดี การันตีโดย
การันตีค่ะ
การันตี
ผู้กอง
ผู้กองการันตีค่ะ
การันตีอ่า มาที่คุณโมของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ
อ่ะพูดถึงเขาบอกว่าเราเป็นคนที่สร้างความบันเทิงเราเป็นคนตลกใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
จริงๆหนูอยากขายสวยมากเลยค่ะแต่ว่า
ไม่ได้
ไม่ได้มันมันมันเริ่มมีความตลกมาหนูอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะตามสบายค่ะ
ก็คือวันเดบิวตองทุกคนจะสวยเป็นเจ้าหญิงเจ้าเอ๋ยใช่ไหมคะแล้วหนูอ่ะก็เข้าไปนั่งพอเสร็จปุ๊บครูปิงอะค่ะมีครูคนหนึ่งที่เขาแบบเต้นลีลาศอยู่
อ๋อ อะยังไงคะ
จะบอกว่าเขาแบบเขาเต้นลีลาศเก่งมากค่ะเป็นครูสอนลีลาศแล้วหนูรู้จักเขาก็เลยอาดิสอมาเต้นกับครูเราก็ได้เลยค่ะครูสวยๆไปได้ซีน หมุนเลยค่ะครูเขาก็แบบ improvise ให้แบบดิสอหมุนลูกหมุนหมุนได้ประมาณสามรอบอะค่ะสวยมากหนูไม่แน่ใจว่ากล้องจับอยู่หรือเปล่าหมุนกลับมาปุ๊บพุ่ม สุ่มหลุดค่ะ
มันเกิดคือมันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
มันน่าจะเป็นที่เข็มกลัดมันหลุดค่ะแล้วก็สุ่มข้างในอะค่ะเราใส่ข้างในกระโปรงให้มันบานๆแล้วก็หลุดลงไปแล้วหนูหยุดครูปิงว่าดิสอบไปเลยลูกครูสุ่มหนูหลุด แล้วพี่นึกถึงภาพโกยทะโยมาค่ะแบบโกยขึ้น <laughs> แล้วครูปิงว่าไปลูกดิสอวิ่งแล้วหนูก็เข้าไปข้างในแล้วก็ไปติดแล้วครูปิงบอกว่า เรายังคงคอนเซปต์สวยด้วยตลกด้วย
แล้ว moment นั้นเราเขินเราอายหรือว่าเราขำตัวเอง
มันขำตัวเองมากกว่าค่ะจริงๆซึ่งเรารู้สึกว่า ไอจะเขินจะอายไหมมันก็มีเขินมีอายอยู่แหละค่ะเพราะว่าคนเยอะมีผู้ใหญ่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรารู้สึกว่าในเมื่อมันเกิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องตลกไปแล้วก็ขำๆไปอย่างเงี้ยค่ะใช่
กล้องกล้องอาจจะมองไม่เห็นค่ะแต่นิ้งเห็น ตอนไปคือเดินเดินจับมือไปค่ะแต่ตอนกลับหิ้วอะไรไม่รู้แล้ววิ่งกลับกันมาอย่างเงี้ย
เดินจับมือสวยมากเลยค่ะ โกยเธอโยมค่ะ
เขาบอกว่านางสาวไทย ต้องเรียบร้อยมีภาพภาพไว้เราคิดยังไงกับคำ
<laughs> ช่วง
ช่วง
เอาจริงๆบริบทนางสาวไทยอะค่ะที่ทราบกันดีว่าสมัยก่อนก็จะเป็นแนวนั้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราเป็นผู้หญิงสมัยใหม่เนาะเราเป็นยุคใหม่ปัจจุบันเราก็ต้องเปลี่ยนตามบริบทของเอ่อโลกบริบทของยุคสมัยค่ะแล้วซึ่งดิสอสีรู้สึกว่าการเป็นตัวเองอะค่ะยังไงเราก็ present ออกมาได้ดีอยู่แล้วไม่ว่าเราจะเรียบร้อยเราจะห้าวเราจะสนุกสนานหรือเราจะร่าเริงอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วตัวเราก็คือตัวเราเราสามารถที่จะเป็นตัวเราในแบบที่ดีแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำร้ายใครอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืมพูดถึงในการที่อยู่ในจุดนี้ค่ะ มันจะต้องแบกรับด้วยความเป็น inspire ให้กับคนอื่นๆ การที่นำ local สู่ global ตรงนี้เรามีความกดดันในส่วนส่วนไหนไหมคะ
เอ่อถ้าพูดตามความจริงแล้วถ้าเราบอกว่าจะไม่กดดันเลยมันก็ดูเป็นไปไม่ได้ก็รู้สึกกดดันอยู่พอสมควรค่ะแต่ว่าเราจะเอาแรงกดดันนั้นน่ะมาเป็นแรงผลักดันเราซะมากกว่าเราจะไม่เอาแรงกดดันมากดให้เราอยู่กับที่เราจะเอาแรงกดดันให้เราดึงเราขึ้นไปเพื่อที่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเราใส่สายสะพายไทยแลนด์เราแบกรับมงกุฎไว้เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดทำให้เต็มที่ที่สุดในเวอร์ชั่นของเราแล้วก็เราก็ต้องทำการบ้านแล้วก็ทำทุกอย่างอะค่ะปรับทัศนคติให้ดีกว่านี้ร่างกายความพร้อมทางร่างกายจิตใจแล้วก็ความคิดให้พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยเพื่อไปประกวดเวทีระดับโลกค่ะ
อืมพูดถึงหลังจากนี้หน่อยค่ะว่าเรามีโครงการหรือว่าเรามีโปรเจกต์อะไรที่จะพัฒนาองค์กรของเราต่อไป
ค่ะก็เดี๋ยวต้องสานต่อเจตนารมณ์ขององค์กรค่ะซึ่งนั่นก็คือ Local to Global เนาะเป็นคอนเซปต์ของเวทีนางสาวไทยตอนนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเตรียมส่งออก
ใช่ ใช่
อ่าส่งออก
Miss Global ของเรา
แหละแหละนี่ละนี่ละ
คนส่งออก
<laughs>
อ่ะเราสามารถพูดได้ไหมคะว่าจะเป็นเวทีไหนอะไรยังไง
อาจจะเป็น Miss Global ค่ะที่ที่น้องการเพิ่งไปมาค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับกองอีกทีมองตามความเหมาะสมของบริบทอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนประเทศไทยละเราพูดในที่เราจะออกไปข้างนอก
ค่ะ
เรามีอะไรจะจะ represent ความเป็นเราความเป็นนางสาวไทยแห่งประเทศไทยไหมคะ
ก็อยาก represent ความอาหารดีกว่าค่ะ
อืม
เรื่องอาหารของประเทศไทยเราซึ่งเป็นอาหารเหนือที่สอสีมาจากเชียงใหม่ก็เลยอยาก represent อาหารเหนือที่พูดไปบนเวทีก็เป็นน้ำพริกอีเก๋ค่ะทุกคนอาจจะไป search กันได้นะคะเพราะว่าอาหารชนิดนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จักเพราะว่าเป็นอาหารพื้นเมืองพื้นถิ่นจริงๆเราต้องเข้าใจก่อนว่าอาหารเนี่ยเป็นปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตของคนเราแล้วก็ซึ่งแต่ละยุคแต่ละสมัยอะค่ะก็จะมีอาหารเกิดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องไหมคะแต่ว่าด้วยความที่เป็นอาหาร local อะค่ะก็ยังคงมีความรสชาติเนาะที่เป็นเอกลักษณ์ที่ยังเป็นความอาหารไทยวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะง่ายมากแต่ว่าก็ยังมีความเป็นเสน่ห์ของอาหารไทยอยู่ใช่ก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนอาหารท้องถิ่นของเราค่ะอย่าง อ่าข้าวเหนียวมะม่วงเนาะก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วต้มยำกุ้งส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็อยากอนุรักษ์เรื่องอาหารตรงนี้ไว้ด้วย
ค่ะพี่สอนคือพูดเหมือนจะง่ายนะคะการที่ทำเอา local มาเป็น global
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่มันคิดว่ายากที่สุดในการจะทำให้มันเป็นแบบ international คืออะไรคะ
สิ่งที่ยากที่สุดอะค่ะต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องแบบนี้อะค่ะมันไม่ใช่แค่การจุดประกายแค่เพียงครั้งเดียวแล้วมันจบ
อืม
ดิสอสีอยากให้ทุกคนเนี่ยทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำแบบหลากหลายวิธีเมื่อเราจุดประกายเรื่องเรื่องนึงแล้วอะเราอยากให้ทุกคนอะส่งเสริมในเรื่องนี้อยู่กับเรื่องนี้แล้วก็ทำในหลากหลายรูปแบบแพลตฟอร์มเรามีอยู่แล้วทุกอย่างออนไลน์มันไปทั่วโลกอยู่แล้วอะค่ะอยากให้ทุกอย่างมันยังคงอยู่แล้วเมื่อการไม่หลงลืมเผยแพร่แล้วก็คงอยู่ทุกอย่างมันไปไกลแน่นอนค่ะมันสู่
อืม
global แน่นอน
อืมก็คือถ้าสมมุติเราทำให้มันสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอแล้วก็ทำอย่างหลากหลายรูปแบบอย่างต่อเนื่องสอสีเชื่อว่ายังไงมันก็ไปถึง global แน่ได้อยู่แล้วอะค่ะได้อย่างแน่นอน
หลังจากนี้ค่ะเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทางการเดิน performance หรือว่าอะไรต่างๆยังไงบ้างคะมีการปรับเปลี่ยน
ก็อาจจะไปเรียนเดินให้ดีขึ้นปรับทัศนคติเรื่องภาษาที่เราต้องไปเรียนเพิ่มค่ะอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าเราไปเวนอกแล้วเนาะทุกอย่างมันต้องพร้อมต้องเป๊ะจริงๆ
อืม
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวต้องฝากทุกคนรอติดตามค่ะว่าโปรเจกต์ต่อไปของนางสาวไทยแต่ละคนเนี่ย
อ่า
จะทำอะไรกัน
แปลว่าไม่ได้ส่งออกแค่คนเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อืมอ่ะขอขอถามนิดนึงก่อนว่าหลังจากที่เราได้มงปุ๊บเรามีการแบบ อุ้ยชุดราตรี prelim final ในต่างประเทศเราจะเป็นยังไงเราเริ่มคิดไว้หรือยัง
เอาจริงๆค่ะก็เราเรารู้แล้วแหละว่าเราใส่แบบไหนสวย
อืม
เรารู้แล้วว่าเราใส่แบบนี้เราสวยแบบนี้เราเหมาะสีนี้เราได้สีนี้เราไม่ได้
อืม
แต่ว่าเรื่องทรงเรื่องชุดเนี่ยค่ะเรายังไม่ได้คิดเลยค่ะเพราะว่าเราเพิ่งมงมาได้สามวันแล้วก็ตอนนี้ยังรู้สึก <laughs> ว่ามงแล้วใช่ไหมอยู่เลยค่ะแล้วก็ยังกำลังคิดว่าถ้าไปถึงตรงนั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงค่ะในการแบบเหมือน jet lag อยู่อะค่ะตอนเนี้ย
เออแหลกอยู่อ่ะ สุดท้ายค่ะ อยากฝากอะไรกับพี่กระเทยที่อยู่เคียงข้างเรามาตั้งแต่วันนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยฝากเลยค่ะ
อยากจะบอกว่าสอสีโตมากับพี่กระเทยจริงๆ โดนกระเทยเลี้ยงอยู่กับกระเทยมา ก็อยากจะขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมากเลยค่ะ ที่ support ดินสอสีให้พลังบวก แล้วก็ให้มันเป็นแรงใจรายวันนะคะ มันทำให้เราตื่นมาเรามีรอยยิ้มแบบในทุกๆเช้าของการเริ่มต้นวันใหม่เลย เพราะว่าแม่กระเทยก็จะมีพลังบวก มี I think plus
เออ
อ่า ให้เราเสมออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเรา happy มากๆ เราอยู่กับเขาเราก็รู้สึกดีค่ะ ก็อยากจะขอบคุณจากใจจริงๆ มากๆค่ะ แล้วก็ support หนูแล้วก็เพื่อนๆ น้องๆ ห้าคนในนี้ต่อไปด้วยนะคะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ